ไหนบอกพาศิลปินมาบอกซุปเปอร์สตาร์ตรงนั้นวันนี้มีมาไหม
มีค่ะต้องมีอยู่แล้ว
เพราะว่าคนมาเลยไหม
ดีค่ะ
เชิญเลยครับ
โทรมาโทรมามึงดิเฮ้ยโทรมาโทรมามึงดิยิงมาอย่างนี้ใครจะโทรกลับ เดี๋ยว
เอาละครับ ชมภาพยนตร์จีนกันไปแล้ว ช่วงหน้ายังมีความสนุกรออยู่กับเท่งน้อย เอนจอยโชว์
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน17ตอนที่ฉัน
ไหนบอกพาศิลปินมาบอกซุปเปอร์สตาร์ตรงนั้นวันนี้มีมาไหม
มีค่ะต้องมีอยู่แล้ว
เพราะว่าคนมาเลยไหม
ดีค่ะ
เชิญเลยครับ
โทรมาโทรมามึงดิเฮ้ยโทรมาโทรมามึงดิยิงมาอย่างนี้ใครจะโทรกลับ เดี๋ยว หวัดดีลืมเนื้อเลย โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีลงมาดิโอ้เจี๊ยบเจี๊ยบ
สวัสดีครับพี่เท่ง
สวัสดีใครวะ
อ้าว
อ๋อบอลโอ้จริงๆเลยจริงๆเลยโอ้
ป๋ายอดนครนายกไง
ไม่ใช่
ป๋าเทพป๋าเทพเหรอ
ป๋าเทพตัวเป็นๆถูกต้องโอ้โหมาแล้วมีโอกาสมาออกแล้ว รายการ 5432 1
ไม่มีหนึ่ง
ไม่มีหนึ่ง
พี่โหน่งชัชชานี่ก็
เท่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเขารู้จักมันหุ่นใกล้เคียงไหมเนี่ย
เมื่อกี้นี้เปิดตัวด้วยใคร
ไมเคิลตีกลอง
ไมเคิลตีกลองแล้ว
พี่เสดิร์ดเล่นเบสโอ้โหเป็นไง
กีตาร์ใคร
กีตาร์ใคร
ไอ้น้อย
ใครจ้างแกมาวะเฮ้ย รู้จักเสกโลโซไหมครับ
เฮ้ย
เสกโลโซ
พบกับพี่เสกโลโซ แม่ วิ เสียงให้กับพี่เสกด้วยครับ โอ้โหทุ่มสุดตัวนะฮะรอมาหลายเทปนะฮะเดี๋ยวฮะโอ้โหอย่าพึ่งไปสิฮะสวัสดีพวก
ช่วงล่างมันสั้นวะ
ไปทำบันท้ายมา
ทำมาใหม่ฮะ
อ๋อ
ทำมาใหม่
พี่เสกไปโหลดเตี้ยมา
ไปโหลดครับโหลดอัพเตี้ยมาครับ
เป็นไงฮะเห็นคุณแนนแล้วรู้สึกยังไงฮะ
ผมรู้สึกใจไม่ดีเลยฮะ
เป็นยังไงฮะใจไม่ดีครับ
ผมไม่ชอบแล้วแหละผมเกลียดคนสวยเลยตอนนี้
ทำไมไม่ชอบไปเกลียดเขาทำไมล่ะ
โบราณบอกไว้ว่าเกลียดสิ่งใดจะได้สิ่งนั้น
โอ้โห จริงหรือเปล่าเนี่ยวันนี้พี่เสกมาแล้วฮะแต่งเพลงให้คุณแนนหน่อยฮะตอนนั้นมาเจอเขาอายุเท่าไหร่นะ
14 ปีอยู่เลยครับ
14 ปี
14นี่ดังมากเลย ชอบ
แต่งเพลง
Puppy Love
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14ตอนที่ฉันมีแฟนคนแร
เดี๋ยวฮะ
อะไรฮะ
คุณเป็นสันนิบาตลูกนกหรือเปล่า
มันท่าของตูนเขาฮะท่าของตูน
พี่ตูนครับ
14 ปีมีแฟนคนแรก
ครับ
และอยากจะทราบว่า
ได้
15 ปีแต่งเพลงอะไรจีบสาวฮะ
จัดให้พี่เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน15ตอนที่จับขาแฟนคนแรก
แค่ปาดิ
เดี๋ยวก็เอลเคสอีกหรอก
ศิลปิน
ช่วงนี้เราสามตัวอย่าไปยุ่งกับมันเข้าล็อกมันแล้ว
17 ปีไปเลยดีกว่า17 ไปเลยเสก
ดีเหรอ
เข้าล็อกเป๊ะ
เซ็นเซอร์เอานะ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน17ตอนที่ฉัน
โอ้โห17คุณจะร้องเยี่ยงไรครับ
เข็ดจากแฟนคนแรกครับ
อ้าวทำไมเข็ดครับ
แฟนคนแรก14 ปี
โอ้โหระวังข้อหาภาคผู้เยาว์นะฮะ
ภาคผู้เยาว์ไม่ต้องกลัวครับ
ทำไมครับ
ติดคุก3 วันฮะ
อ๋อเดี๋ยวเขาก็ปล่อย
วันที่4ประหารชีวิตครับ
หน้าหัวเราะ พูดไทยก็ไม่ซัด ศิลปินท่านต่อไปครับป๋า
ครับผมใคร
ตำนานเลยฮะตำนานเลยเพื่อชีวิตรู้จักไหมแอดคาราบาว พร้อมแล้วเสียงปรบมือให้กับพี่แอดคาราบาว
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเธอจ้า กลางท้องฟ้ายังดูสดใส สุดส่วนของขอบฟ้ากว้างไกล ไม่มีวันใด มืดมิดสนิท นาน
เฮ้ยโอ้โหพี่แอดพี่แอดพี่แอด
เล่นกันยังไงวะ
เดี๋ยวโอ้โห พี่แอดครับทำไมหงายไปอย่างนี้ครับ
เมื่อเช้าลืมกินวิตามิน B12
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลย
จะได้หัวสมองดีแล้วเห็นหลังเวทีมีอีทวงไฟไม่มีเหรอครับ
จะไปบอกเขาทำไมล่ะ
ไปบอก
โอ้เขาต้องเข้าล็อกเขา
บอกแล้วอย่าไปเปิดถุงให้เขาดู
จริงๆเลยเดี๋ยวเปิดปากกระสอบพี่อีทออกมาดีกว่านะฮะ
ไม่ใช่งูเหลือม
พร้อมแล้วพบกับพี่อีทวงไฟครับ ลักษณะจะเป็นศิลปินยุคใหม่ ศิลปินยุคคอมพิวเตอร์ 5432
นาน
มันต้องปิดสวิตช์ก่อนป๋า
สวิตช์อยู่ไหน
สวิตช์อยู่ตรงไหนฮะโอ้เจอแล้วฮะสวิตช์อยู่ตรงนี้ฮะ
ระบบสัมผัส
เจ็บมือทุกเวที
นี่เป็นห่วงหัวบ้าง
เป็นศิลปินที่มีกิจการเยอะนะฮะแล้วก็สปอนเซอร์เยอะจริงๆเลยนะฮะดูกางเกงก็รู้นะฮะขอบคุณกางเกงทองจากห้างทองทวีชัย ปอกคอหมาจากเพชรช็อป เสื้อดำจากสุริยาหยิบศพ แล้วก็กระจับจากเขาทรายกาเล็กซี่ เฮ้ยเฉียวแล้วนะเว้ย
อ้าว
ฝากไว้ด้วยฮะเท่งน้อยเอนจอยโชว์นะครับ
ครับผมเท่งน้อย เอนจอยโชว์ ติดตามกันได้เลยนะครับขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
ครับ